ในปี 1925 วิศวกร 3M วัย 22 ชื่อ ริชาร์ด ดรู ไปดูการพ่นสีรถแล้วเจอปัญหาสีไหลเลอะชิ้นส่วนอื่นๆ เขาเลยลองทำเทปกาวจากกระดาษใช้กาวอ่อนๆ กันสีได้โดยไม่ทำลายพื้นผิว เกิดเป็น masking tape รุ่นแรก ในปี 1930 เขาเปลี่ยนวัสดุเป็นฟิล์มใสเพื่อให้ทนทานขึ้นไม่ขาดง่าย และทนต่อความชื้นมากขึ้น ใช้ซ่อมหนังสือและติดถุงขนมเป็นต้น แต่เพื่อลดต้นทุนเลยใส่กาวแค่ขอบข้างของเทปทำให้ติดไม่แน่นจนลูกค้าบ่นว่าเทปขี้เหนียว ซึ่งในสมัยนั้นใช้คำว่า Scotch แทนคำว่าขี้เหนียว เลยเป็นที่มาของชื่อ Scotch Tape ในช่วงปี 1930 Scotch Tape ได้รับความนิยมอย่างมาก บางคนเอาไปติดเงินที่ขาด รูปเก่าๆที่ขาด รวมถึงเอกสารสำคัญสำคัญ ในปี 1940 ยุคของสงคราม Scotch Tape เป็นที่ต้องการของกองทัพ เพื่อนำไปช่วยในการปิดถุงที่บรรจุกระสุนปืน ปี 1961 3M เปิดตัว Magic Tape ที่เขียนทับได้ ลบได้ ลอกออกได้โดยไม่ทิ้งคราบ กลายเป็นของคู่โต๊ะทำงานทุกคน ในปัจจุบัน Scotch Tape มีหลายแบบทั้งเทปใส เทปสองหน้า เทปปิดกล่อง ใช้ได้ตั้งแต่งานบ้านถึงงานอุตสาหกรรม